กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ นี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่อง drmann Can do นะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว อะไรบางอย่างเกี่ยวกับน้อง Suzuki Celerio นะครับ หลังจากที่ผม ซื้อน้องมาได้ ครบ1ปีกว่าๆนิดๆนะครับ พอดี อาทิตย์นี้ก็เอารถเข้าไปเช็ค 20,000 กิโลพอดีนะครับก็เลย นึกอยากจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ก็ บังเอิญ แล้วก็ไปนึกถึงตัวไฟตัดหมอกนะครับ <coughs> ตัวไฟตัดหมอกนะครับก็ ผมเคยถามที่ศูนย์เขาแล้วครับว่า ติดไฟตัดหมอกเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ ทางศูนย์ตอบว่าประมาณ เหมือนเฉพาะชุดไฟตัดหมอก จะอยู่ประมาณพัน กว่าๆนะครับ เกือบ 2,000 ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยไปซื้อใน Shopee นะครับ ก็ได้มาในราคา 980 บาทนะครับ แล้วก็ เอาไปให้ ผมก็โทรไปถามที่ศูนย์นะครับไหนๆวันนี้ก็เอารถเข้าไปเช็คละ ว่าให้เขาติดให้ด้วยได้ไหมเขาบอกว่าติดได้นะครับ ก็ ขออนุญาตคิดค่าติด500 บาทนะครับ ก็หลังจากติดมานะครับก็สวยเลยครับทำให้รถดูเต็มขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนี่ครับ นี่สวยเลย <laughs> สวยเลยใช่ไหมครับ อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ฝั่งขวา นี่ครับ ทำให้รถดู เต็มขึ้นนะครับ ถ้าติดเองผมว่าอาจจะยากแต่ถ้าใครเก่งเรื่องช่าง น่าจะไม่มีปัญหา นะครับ แล้วก็ทีนี้ เผอิญผมเปลี่ยนไฟ กับไฟหรี่เนี่ยไฟหน้ากับไฟหรี่เป็นหลอด LED นะครับ สี 6,500K ทีนี้ผมก็เลย เปลี่ยนหลอด ไปด้วยนะครับ เป็นหลอดตัวนี้นะครับ ให้เขาเปลี่ยนให้นะครับ หลอดนี่ แพง กว่า ชุดไฟตัดหมอกอีกครับ ตัวนี้ผมได้มาประมาณ 1,700 นะครับ สีกำลังดีครับ ตัวนี้ก็สั่งใน Shopee เหมือนกันนะครับ Philips ขั้วตัวนี้นะครับ 8H ทับ 11 เอ้ย H 11 ทับ H 16ตัวนี้นะครับสีไฟก็จะเป็นตัวนี้นะครับ 6,500K จะเป็นสีขาว เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูครับ ว่าจะ สว่างแค่ไหน แล้วเปิดไฟหน้ากับไฟนี้ให้ดูด้วยเลยแล้วกันนะครับ ก็ไอ้เจ้าตัวไฟตัดหมอกเนี่ยนะครับเขาก็จะมามีสวิตช์ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือยังไม่เปิด ถ้ากดเปิดก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันฟึบว่าสว่างแค่ไหน ว่าสีจะเป็นยังไง นี่ไงครับ <laughs> มาแล้ว ไฟตัดหมอกนะครับ ก็สีเดียวกับไฟ หน้ากับไฟหรี่เลยนะครับ สี 6500K นี่นะครับ เสียงวิวีนี่คือเสียงพัดลมนะครับ มันเป็นพัดลมมันเป็นหลอดไฟที่ระบายความร้อนด้วยพัดลมนะครับ อันนี้สี 6500K โอเค อันนี้ก็ 6500K อันนี้ก็ 6500K นะครับสีเดียวกัน ไฟที่ผมทำเนี่ยนะครับ ปรับให้อย่างดีไม่มีแยงตานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูตอนกลางคืนกันครับว่า จะสว่างแค่ไหน อันนี้ผมลองตอนประมาณบ่ายสองนะครับ บ่ายสองโอเค เดี๋ยวตอนเย็น กลางคืนเดี๋ยวตอนกลางคืนมาลองดูกันครับ ว่าจะสว่างแค่ไหนนะครับ
A few moments later.
ครับผมก็มาดู ตอนกลางคืนกันนะครับสำหรับไฟตัดหมอกของ Suzuki Celerio นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ ทุ่มครึ่งเกือบ2 ทุ่มนะครับ ก็สว่างดีสวยดีเลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆครับ สวยเลย ดูเต็มขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลอง ดูวิวจาก หน้ารถ เข้าไปข้างนอกบ้างนะครับ นี่ครับโอเค ก็ สว่างไม่มากนะครับกำลังพอดีสำหรับไฟตัดหมอกนะครับเดี๋ยวผมลองเทียบกับไฟ ใหญ่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวปิด ก่อนนะครับอึ๊บ อันนี้ไฟใหญ่นะครับไฟหน้าใหญ่ นี่ อันนี้ไฟต่ำนะครับ สว่างขนาดนี้นะครับถ้าเปิดคู่กัน นี่อย่างนี้นะครับอันนี้เปิดคู่กัน อันนี้ปิดไฟ ตัดหมอกนะครับ อันนี้เปิดไฟตัดหมอก ก็ไฟหน้านะครับ อึบ อันนี้ไฟหน้าอย่างเดียวนะครับ แม่สว่าง มันจ้าซะเหลือเกินนะครับ ก็ เอาไว้ให้เป็น แนวทางในการ ตัดสินใจของผู้ที่อยากจะติดนะครับ ก็ถ้า อยากติดแบบผมก็ได้ครับซื้อจากข้างนอกแล้วก็ไปให้ศูนย์ติดให้แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ หรือจะเป็นพวกร้านประดับยนต์ก็น่าจะสอบถามได้แล้วก็น่าจะทำได้นะครับยังไงลองติดต่อ ร้านประดับยนต์ใกล้บ้านดูนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสว่าง ไสวสวยงาม ก็ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการมองเห็นนะครับ ในตอนกลางคืนได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ วันนี้ก็คง ขอ กล่าวลาท่านผู้ชมทุกๆคนไปก่อนนะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ